ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะมาพบกันอีกครั้งในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกย้ายราศีว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร ทีมงานตาณฑวะก็ได้พยากรณ์สำหรับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่หกสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมิถุนค่ะ
เรามาเริ่มพูดคุยกันด้วยความรู้เรื่องดาวเสาร์กันก่อนดีกว่า เรื่องราวของดาวเสาร์นั้นจะทำให้เราคุ้นเคยรู้จักมักจีกับดาวเสาร์กันมากขึ้น ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวในระบบสุริยะจักรวาล ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจัดว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเคราะห์แก๊ส เพราะว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ โดยเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ดาวเสาร์นั้นมีจุดเด่นก็คือมีวงแหวนล้อมรอบขนาดใหญ่เห็นได้ชัดกว่าดาวดวงอื่น ดาวเสาร์มีชื่อภาษาอังกฤษคือ Saturn เป็นตัวแทนของเทพ Saturn สำหรับชาวโรมัน และเป็นที่มาของวันเสาร์เป็น Saturday ส่วนในตำนานกรีกนั้นเทพประจำดาวเสาร์เนี่ยคือเทพโครนอส เป็นหนึ่งใน สิบสอง เหล่าไททัน ร่างกายใหญ่โต มีพละกำลังมหาศาล บางคนก็เรียกว่ายักษ์ไททัน เทพโครนอส เป็นเทพเจ้าแห่งกสิกรรม การเพาะปลูก มักจะถือเคียวหรือมีดโค้งสำหรับตัดหญ้า ได้รับการสักการะในฐานะเทพแห่งฤดูเก็บเกี่ยวนั่นเอง นั่นเป็นเรื่องทางตะวันตก ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวเสาร์เป็นเทพนพเคราะห์ที่มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพระสนิ ในคติไทยนั้น พระเสาร์ถูกสร้างขึ้นมาจากพระศิวะ ทรงนำพยัคฆ์สิบตัว เสือสิบตัว บดป่นเป็นผง ห่อผ้าสีดำ ประพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วเสกได้เป็นพระเสาร์ มีพระวรกายสีดำคล้ำ ทรงเครื่องประดับด้วยแก้วไพลิน และแก้วนิลรัตน์ ทรงพยัคฆ์เป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศหรดี คราวนี้มาดูในส่วนคติฮินดู พระเสาร์หรือพระสนิเนี่ยเป็นบุตรของพระอาทิตย์กับพระนางฉายา พระสนิได้วิวากับนางทามินี บุตรีของราชาคนทัน แต่พระสนิมิได้ให้ความสนใจในตัวนางเท่าไหร่ ในวันหนึ่งพระสนิกำลังสวดบูชาพระวิษณุ นางทามินีผู้เป็นชายาจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลืมตาสักที นางจึงสาปให้พระสนิมีดวงตาที่เป็นภัย หากมองสิ่งใดนอกจากนางแล้ว สิ่งนั้นจะต้องวินาศ ทำให้พระสนิไม่ยอมสบตาผู้ใด นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดาวเสาร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ร้อนเสียหาย ในภพใดที่ใดที่ดาวเสาร์จรไปถึง ต่อมา ในชาติที่พระสนิได้บำเพ็ญตบะต่อพระศิวะจนพระศิวะพอพระทัยจึงได้ทำการแต่งตั้งให้พระสนิเป็นเทพประจำดาวเสาร์เทพแห่งความยุติธรรมในโลกเป็นผู้มอบผลกรรมให้แก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่พระเสาร์เนี่ยเป็นเทพนพเคราะห์ประเภทบาปพระเคราะห์ให้ผลในทางรุนแรงหมายถึงว่าผู้ใดมีพระเสาร์สถิตร่วมกับลัคนามักจะมีกริยาดุดันแข็งแรงพร้อมกับทิฏฐิมานะความกล้าได้กล้าเสียรักสันโดษใจนักเลงโกรธง่ายบุคลิกเคร่งขรึมอดทนและมักจะมีโรคภัยเกี่ยวกับความดันโลหิตในทางโหราศาสตร์พื้นฐานเนี่ยกล่าวกันไว้ว่าเรื่องโทษทุกข์ให้ดูดาวเสาร์และในจักรราศีก็ใช้สัญลักษณ์เลขเจ็ดแทนดาวเสาร์การโคจรของดาวเสาร์นั้นช้าที่สุดในบรรดาดาวนพเคราะห์ทั้งเก้าดวงซึ่งดาวเสาร์นั้นใช้เวลาสองปีครึ่งต่อหนึ่งราศีดาวเสาร์นั้นเป็นมิตรกับดาวราหูเป็นศัตรูกับดาวจันทร์อังคารพฤหัสและศุกร์นั่นคือคนที่มีดาวเสาร์ถึงลัคนาจึงเป็นคนที่เพื่อนน้อยศัตรูเยอะบุคลิกแข็งแกร่งไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆเนื่องจากดาวเสาร์จะยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ในทางโหราศาสตร์จึงนับว่าเป็นเรื่องสำคัญเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม ปีครั้งทีมงานตาณฑวะจึงได้พยากรณ์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมาลองดูรายละเอียดกันนะครับ ดาวเสาร์จะยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีถ้าเราลองนึกย้อนกลับไปสองปีครึ่งดาวเสาร์ในราศีมังกรนั้นเป็นภพกรรมะของลัคนาดวงเมืองทำให้คนไทยส่วนใหญ่ต้องทำงานอย่างทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อยมีความเครียดในเรื่องงานต้องใช้ความอดทนเพื่อให้การงานผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศีก็จะเข้ามาที่ภพลาภะของลัคนาดวงเมืองโยกถึงดาวอาทิตย์ในดวงเดิมทำให้ได้คู่ธาตุไฟหนึ่งเจ็ดเกิดเป็นความสำเร็จอันสูงส่งของชาติบ้านเมืองเกี่ยวกับวิทยาการขั้นสูงด้วยประกอบกับดาวราหูจรในราศีเมษช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมถึงสิบเจ็ดตุลาคมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องฟืนไฟระบบไฟฟ้าที่เก่าหรือชำรุดอาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้ง่ายๆ
สำหรับคนราศีมิถุน สองปีครึ่งที่ผ่านมา ดาวเสาร์จรเข้าภพมรณะ นั่นคือนับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้า ห้าหกสาม ชีวิตของคนราศีมิถุนไม่ต้องประสบกับความเหน็ดเหนื่อย ไม่มีความทุกข์ ไม่เจอเรื่องยาก ไม่ต้องคอยระแวดระวังอะไร ทำสิ่งใดก็มอบหมายให้คนที่ไว้ใจทำแทนได้ ไม่ต้องใช้ความอดทนและรอบคอบสักเท่าไหร่ เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศี ทำให้ความเหนื่อยความทุกข์ปรากฏขึ้นมา และจะได้เริ่มบทบาทใหม่ ตามภพที่ดาวเสาร์จรยกเข้าไปในวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกนั่นเอง
เมื่อเราพลิกปฏิทินดูแบบเร็วๆไปอีกสัก สองถึงสาม ปี เปิดปฏิทินดาวโฟกัสที่ดาวเสาร์เพื่อที่จะได้รู้ว่าการยกย้ายราศีในครั้งนี้ ดาวเสาร์จะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ ก็พบว่าดาวเสาร์ยกในรอบนี้จะยกไปสถิตราศีกุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า นับเป็นระยะเวลา สอง ปี สิบเอ็ด เดือน สิบสาม วัน สังเกตได้ว่ามันนานกว่าระยะเวลาปกติที่เป็น สอง ปีครึ่ง ก็น่าจะมาจากสาเหตุการเดินมนข้ามราศีของดาวเสาร์ เรามาคุยเรื่องนี้กัน ทีนี้เรามาเช็คปฏิทินแบบละเอียดขึ้นอีกสักหน่อย เราจะเห็นได้ว่าดาวเสาร์มีการเดินมนข้ามไปราศีมีน เป็นเวลาประมาณ สาม เดือน คือช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี หกแปด แล้วค่อยวกกลับมาที่ราศีกุม เมื่อนำเวลามนข้ามราศีไปหักลบออก ทำให้เวลาของดาวเสาร์ที่สถิตราศีกุม มีระยะเวลา สอง ปี แปด เดือน เก้า วัน ก็ประมาณ สอง ปีครึ่งตามมาตรฐาน ภาพรวมจึงเป็นแบบนี้ ส่วนรายละเอียดคำพยากรณ์ช่วงที่เดินมน เดี๋ยวเราคุยกันในช่วงถัดไปนะครับ เมื่อพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดาว จะเห็นได้ว่าราศีกุมเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์และดาวราหู เมื่อดาวเสาร์จรมาเข้าราศีกุมจะได้ตำแหน่งเกษตรบดี แสดงถึงความมั่นคง
สำหรับคนที่มีลัคนาราศีมิถุน ดาวเสาร์จรเข้าภพสุภะ ทำนายว่าเหนื่อยที่จะคิดหรือคิดมากจนวิตกกังวล หรือว่าจะมีแต่ความเครียดในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านาย หรือว่าท่านมีความทุกข์กับความเจริญก้าวหน้า กว่าจะได้รับความเจริญต้องยากลำบากมากกว่าแต่ก่อน และความเจริญที่ได้มายากๆนั้น ก็จะสร้างความมั่นคงให้กับเราต่อไป แต่คนราศีมิถุนก็อย่าเพิ่งใจเสีย เพราะว่าในรอบนี้ที่เสาจรเข้าภพสุภะ ดาวเสาร์เดินวิปริตเป็นส่วนใหญ่ ความทุกข์ร้ายกลับกลายเป็นดี แถมยังมีดาวคู่มิตรโยกใส่ ทำให้เกิดเรื่องยิ่งใหญ่ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกด้วย ถึงแม้ว่าท่านจะเครียด แต่ก็นับว่าคุ้มค่าดีทีเดียว
เมื่อได้ดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวกันแล้ว เราก็จะพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ ทีมงานได้สรุปมาเป็นปฏิทินการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุม ก็คือช่วงปี หกหก ถึงปี หกเก้า เพื่อให้เรานั้นดูการโคจรได้ง่ายๆ ตามปฏิทินตารางดังนี้นะครับ จุดสตาร์ทคือจุดที่ดาวเสาร์ยกเข้ามาสู่ราศีกุม แถบสีที่แสดงในปฏิทิน แทนการเดินวิปริตของดาวเสาร์ สีเขียวคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐ สีชมพูคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรพัก สีเหลืองคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรมน ส่วนช่วงที่ไม่มีแถบสีคือช่วงที่ดาวเสาร์โคจรปกติ และจุด The End เนี่ยคือจุดที่ดาวเสาร์ยกออกจากราศีกุมนะครับ มองดูภาพรวมของการโคจรในเบื้องต้น เราก็พอจะเห็นได้ว่าการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุมรวม สอง ปี สิบเอ็ด เดือนเนี่ยมีการโคจรปกติอยู่ หนึ่ง ปี และโคจรวิปริตอยู่ หนึ่ง ปี สิบเอ็ด เดือน มีช่วงเวลาที่โคจรวิปริตมากกว่าโคจรปกติเกือบ สอง เท่า อันนี้เป็นพื้นฐานก่อน แล้วเรามาไล่ดูรายละเอียดกัน มาดูที่แถบสีเขียวกันก่อน เป็นช่วงเวลาที่ดาวโคจรเสริฐเดินเร็วกว่าปกติ ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐในราศีกุม ก็คือช่วง หนึ่ง มกราถึง สามสิบเอ็ด มีนา หกหก สาม เดือน ช่วงที่สองคือ แปด มกราถึง สิบสาม เมษา หกเจ็ด อีก สาม เดือน ห้า วัน ช่วงที่สาม คือ สิบแปด มกราถึง ยี่สิบเจ็ด เมษา หกแปด อีก สาม เดือน เก้า วัน และช่วงสุดท้าย ยี่สิบเก้า มกราถึง สิบสอง พฤษภา หกเก้า อีก สาม เดือน สิบห้า วัน จากการโคจรเสริฐของดาวเสาร์ในราศีกุม จะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนมกรากุมภามีนา เมษา หนึ่งถึงสี่ ช่วงต้นๆของทุกปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี หกเก้า เป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐนะครับ
สำหรับชาวราศีมิถุน ความทุกข์ ความเครียดที่เกิดอยู่ในความคิด ทำให้เราเกิดความวิตกกังวล มีความกลุ้มอกกลุ้มใจในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงต้นปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเก้า เราเป็นทุกข์อยู่ไม่นาน เกิดความเครียดขึ้นแป๊บเดียวก็หาย
ต่อมาเรามาดูสีเหลือง คือช่วงที่ดาวเสาร์มนเดินถอยหลังในราศีกุม ตามแถบสีเหลืองนั้นก็ประกอบไปด้วย วันที่ สิบเก้า มิถุนาถึง ยี่สิบสาม ตุลา ปี หกหก ระยะเวลา สี่ เดือน ช่วงที่สอง คือ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สาม พฤศจิกา ปี หกเจ็ด อีก สี่ เดือน สาม วัน และสุดท้ายวันที่ สิบสาม กรกฎาคมถึง สิบห้า พฤศจิกา ปี หกแปด อีก สี่ เดือน สอง วัน จากการโคจรมนของดาวเสาร์ในราศีกุม มันจะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมิถุนา ถึงพฤศจิกา เป็นช่วงกลางถึงปลายปลายของทุกปี ตั้งแต่ปี หกหก ถึงปี หกแปด
สำหรับชาวราศีมิถุน ช่วงดาวเสาร์มนก็ทายกลับเลยว่า เราไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่วิตกกังวล ไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ในช่วงกลางถึงปลายปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกแปด
ต่อมาเรามาดูแถบสีชมพูที่เป็นช่วงดาวเสาร์พัก เป็นช่วงที่เดินช้า หรือหยุดเดินอยู่กับที่ ช่วงพักของดาวเสาร์ในราศีกุมก็มีอยู่หกช่วง หนึ่งคือช่วงวันที่ สามถึงสิบแปด มิถุนายนปี หกหก สิบห้า วัน ช่วงที่สองคือ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกา หกหก อีก สิบสี่ วัน ช่วงที่สามคือ สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนา หกเจ็ด อีก สิบหก วัน ช่วงที่สี่คือวันที่ สี่ถึงสิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด อีก สิบสี่ วัน ช่วงที่ห้าคือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาถึง สิบสอง กรกฎาคม หกแปด อีก สิบสี่ วัน และช่วงสุดท้ายคือวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกแปด อีก สิบสี่ วัน จากการพิจารณาแพทเทิร์นการเดินพักของดาวเสาร์ในราศีกุมก็จะเกิดขึ้นปีละสองครั้ง เป็นช่วงสั้นๆ ช่วงละประมาณ สิบห้า วัน ตอนกลางปีและปลายปี ก่อนและหลังช่วงที่เดินมนนั่นเอง
สำหรับชาวราศีมิถุนทำนายว่าเราจะมีความทุกข์ความเครียด คิดมากวิตกกังวล เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ปีละสองครั้ง ตอนกลางปีและปลายปี ครั้งละสั้นๆประมาณ สิบห้า วันแล้วก็จะดีขึ้น
สำหรับช่วงเวลาที่ไม่มีแถบสี จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินปกติ
คนราศีมิถุนก็จะมีความทุกข์ในเรื่องความเจริญก้าวหน้า เพราะว่าต้องลำบากยากเย็นมากกว่าที่ผ่านมา
รวมระยะเวลาที่เหลือประมาณ สิบสอง เดือน ดูปฏิทินกันแล้ว เราก็นำความทุกข์จากดาวเสาร์เนี่ยมาพลอตเป็นกราฟ มาดูอนุภาพความโทษทุกข์ของดาวเสาร์ว่าเป็นอย่างไรกัน ก็มีช่วง happy ช่วงกราฟสีเขียว เป็นช่วงที่เราจะไม่เจอความทุกข์ เพราะว่าดาวเสาร์มน รองลงมาเป็นช่วงสบายๆ ช่วงกราฟสีฟ้า เป็นช่วงที่ความทุกข์เกิดขึ้นแป๊บๆก็หายเพราะดาวเสาร์เสิร์ชอยู่ ต่อมาคือช่วงเครียด ช่วงกราฟสีส้ม ดาวเสาร์เดินปกติ ความทุกข์มาในระดับหนึ่ง และช่วง peak ๆคือช่วงที่กราฟสีแดง เป็นช่วงที่ดาวเสาร์พัก เป็น spike แคบๆนะครับ ก็แบ่งชัดเจน ต้นปี กลางปีถึงปลายปี ช่วงเดือนมิถุนา เดือนตุลา เดือนพฤศจิกา ช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการโคจรของดาวเสาร์นะครับ เราดูกราฟแล้วก็จะได้อุ่นใจว่าความเครียดหนักๆนั้นอยู่กับเราไม่นาน ก็คลายตัวลงเพื่อให้เรานั้นมีกำลังใจ สู้กันต่อไป และนำไปใช้เป็นโรดแมพเตรียมความพร้อมรับมือกับความเครียดให้ได้ หมายเหตุกันไว้นิดนึงว่าเส้นกราฟความทุกข์นี้เนี่ยพิจารณาจากดาวเสาร์เพียงดวงเดียว เมื่อมีดาวคู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล ก็เปลี่ยนให้ผลร้ายผลความเหนื่อยกลายเป็นดีได้ เป็นความยิ่งใหญ่ เป็นความสูงส่ง เป็นผลประโยชน์ดีๆ แต่ถึงแม้ว่าแต่ละคนที่อาจจะมีสิ่งดีๆเหล่านี้แถมมา มันก็ยังไม่ละทิ้งความเป็นดาวเสาร์ว่าสิ่งดีๆที่จะได้ทั้งหลาย มันต้องมาจากความอดทน ความกล้าได้กล้าเสีย ความรอบคอบระแวดระวัง เป็นพื้นฐาน ลำดับต่อไปเราจะดูดาวจรที่กระทบกับดาวเสาร์ สิ่งแรกที่เราเห็นคือดาวคู่มิตรของดาวเสาร์ นั่นคือดาวราหู จรอยู่ที่ราศีเมษ โยกถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุม เป็นคู่มิตร เจ็ดแปด คู่นี้โยกถึงกัน หนึ่งเดือน สิบเก้า วัน คือช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน หกหก แต่ช่วง สิบเก้า เมษายน มันจะไม่เด่นชัด เพราะว่าดาวพฤหัสจะยกเข้ามาเติม กลายเป็นเรื่องอื่นไป ในช่วงนี้เมื่อดาวคู่มิตรเจอกันย่อมชื่นชม เสาราหูคือคู่แห่งความยิ่งใหญ่อลังการ ไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ ได้มีอำนาจวาสนาสูงส่ง เป็นความยิ่งใหญ่ที่ต้องสร้างต้องทำขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่ต้องใจกล้าถึงจึงจะได้ อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องยิ่งใหญ่ที่ว่านี้เจ้าชะตาจะประสบทั้งด้านดีและด้านร้าย ต้องเตรียมตั้งรับกันไว้ให้ดี
ช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน หกหก รวมเวลา หนึ่ง ปี สิบเก้า วัน สำหรับชาวราศีมิถุน เสาราหูจรเข้าภพลาภะสุภะ ทำนายว่ามีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องความเจริญและความสำเร็จ หรือมีเรื่องใหญ่เกี่ยวกับความเจริญที่ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า หรือทำนายว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ลำดับต่อมาเราเห็นดาวพฤหัสยกเข้าราศีเมษเติมเข้ามาในคู่มิตร เจ็ดแปด ที่โยกกันอยู่เดิม เกิดกลุ่มดาว แปดห้าเจ็ด ได้เกณฑ์พิเศษ เรียกว่าศักดินาฝ่ายมืด บางตำราก็เรียกว่านรเกณฑ์ฝ่ายมืด ขึ้นชื่อว่าศักดินา ก็หมายถึงคนที่มีอำนาจวาสนาสูงส่ง เป็นผู้กำกับสั่งการให้คนอื่นยอมทำตาม แต่อยู่ในฝ่ายมืด นั่นคือมันไม่ได้เป็นลำดับขั้นชั้นยศ ไม่ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่ แต่เป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก และมีอิทธิพล เจ้าพ่อมาเฟีย หัวคะแนนผู้กว้างขวางในพื้นที่หรือท้องถิ่น กลุ่มดาว แปดห้าเจ็ด นั้นส่งผลเป็นความโชติช่วงชัชวาล ดีในเรื่องการเงินการทอง และอิทธิพลที่เหนือกว่าผู้อื่น ประกอบกับความใจกล้าใจถึงถึงจะได้ นรเกณฑ์ฝ่ายมืดนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลาเกือบ หก เดือน
ช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนถึง สิบหก ตุลา ปี สองห้าหกหก นับเป็นระยะเวลาเกือบ หก เดือน สำหรับชาวราศีมิถุน นรเกณฑ์ฝ่ายมืดจรเข้าพบลาภะสุภะ ทำนายว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยให้เกิดความสำเร็จแบบโชติช่วงชัชวาลในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าเราจะมีอิทธิพล มีอำนาจวาสนามากกว่าผู้อื่น เพราะเรามีความสำเร็จและมีความเจริญก้าวหน้า หรือทำนายอีกอย่างว่าความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าเนี่ยเป็นที่ยอมรับในท้องถิ่นของเจ้าชะตา
ตั้งแต่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุม วันที่ แปด มีนาจนถึง สิบหก ตุลาปี หกหก จะเห็นได้ว่าดาวเสาร์ส่งผลดีเป็นความยิ่งใหญ่จากคู่ เจ็ดแปด และโชติช่วงชัชวาลมีอิทธิพลเหนือผู้อื่นจากก๊ก ห้าเจ็ดแปด พอมาถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา หกหก ดาวราหูยกไปราศีมีน เหลือเพียงดาวพฤหัสจรอยู่ที่ราศีเมษ จึงเกิดเป็นคู่ศัตรู เสาร์พฤหัสโยกถึงกัน แสดงผลเป็นความยากลำบากทั้งกายใจ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลา หกหก ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด รวมประมาณ หก เดือนเศษได้ ในช่วงที่ ห้าเจ็ด โยกถึงกัน เจ้าชะตาจะต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่จะเป็นปัญหาที่มีเหตุผล มีทางออกแก้ไขได้ เว้นแต่ช่วงที่ดาวเดินวิปริต เดินมนหรือเดินเสริฐ ช่วงนั้นความแสนสาหัสก็จะกลับกลาย คลายตัวอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษมีอยู่นิดหน่อย คือช่วงที่ดาวเสาร์พัก เป็นความยากลำบากอย่างแรง ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกา หกหก ระยะเวลา สิบห้า วัน
ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก รวมเวลา สิบห้า วัน สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยเสาร์พฤหัสจรเข้าภพสุภลาภะ ก็ทำนายว่ามีความยากลำบากเกิดขึ้นกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือว่ามีเรื่องที่เราต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน เพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ หรือทำนายว่ามีอุปสรรคยากลำบากก็เพราะผู้ใหญ่เนี่ยมาขัดขวางเรื่องความสำเร็จ
ช่วงต่อมาที่น่าสนใจก็คือช่วงที่ดาวเสาร์มนข้ามราศี คือดาวเสาร์นั้นจะยกไปสู่ราศีมีนชั่วคราว แล้วก็จะวกกลับมาที่ราศีกุม ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์มนข้ามราศีคือ สิบเก้า พฤษภาหกแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาหกแปด เป็นระยะเวลา สาม เดือน สี่ วัน ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เดินมนต้องทายกลับว่าสบายดี ไม่มีความทุกข์ และดาวเสาร์ยังโยกไปถึงดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภ เกิดอาการ ศูนย์เจ็ด ที่แปลว่าไม่ต้องขวนขวาย ไม่ต้องดิ้นรน เขาให้ทำอะไรก็ทำตามไป การอยู่เฉยๆ ก็จะดีขึ้นมาเอง ถ้าหากยิ่งดิ้นรน ยิ่งเดือดร้อนนะครับ
ช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด รวมระยะเวลา สาม เดือน สี่ วัน ดาวเสาร์มนข้ามราศี สำหรับคนราศีมิถุนเนี่ย ดาวคู่มฤตยูเสาร์จรเข้าภพกัมมวินาศะ จึงทำนายได้ว่าเรื่องงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรืองานที่เราต้องไปกู้ความวิกฤตเสียหาย ให้เราอยู่เฉยๆแล้วจะดีเอง อย่าไปดิ้นรนอะไรมากมาย เขาบอกให้ทำอะไรเราก็ทำตามไปแล้วจึงดี
หลังจากที่ดาวเสาร์มนข้ามไปสู่ราศีมีน แล้ววกกลับมาที่ราศีกุมเพื่อที่จะเดินหน้ากันต่อ ช่วงนี้ดาวราหูก็จะยกเข้ามาร่วมราศีที่ราศีกุมกับดาวเสาร์ได้คู่มิตรเป็นคู่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาหกแปด ถึง สิบสาม กุมภาหกเก้า ระยะเวลา ห้า เดือน ยี่สิบ วัน เกิดคู่ เจ็ดแปด ที่เป็นคู่ที่ดีมาก ยิ่งถ้าเจ้าชะตาถูกกับดาวก๊กโจรคือทำสิ่งที่กล้าได้กล้าเสียอยู่เสมอ จะยิ่งชื่นชอบดาวคู่นี้มากขึ้นไปอีก ความหมายของดาวคู่นี้เนี่ยเราได้พูดคุยกันไปแล้ว ตอนหน้า สิบเอ็ด แต่เนื่องจากเราพูดคุยกันมายาวนาน อาจจะลืมตอนต้นไปได้ จึงมาบอกเล่ากล่าวกันไว้อีกครั้งหนึ่ง เสาราหูเนี่ยคือคู่แห่งความยิ่งใหญ่อลังการ ไม่สนเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีอำนาจวาสนาสูง เป็นความยิ่งใหญ่ที่ต้องทำขึ้นมาด้วยตัวเองต้องสร้างเอง แต่ต้องใจกล้าถึงจึงจะได้ อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องยิ่งใหญ่ที่ว่านี้มันประสบได้ทั้งด้านดีและด้านร้าย ต้องเตรียมตั้งรับกันไว้ให้ดี
ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นับเป็นเวลา ห้า เดือน ยี่สิบ วัน สำหรับชาวราศีมิถุน เสาร์และราหูจรเข้าภพสุภะ ทำนายว่ามีความเจริญก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น หรือเราคิดทำการใหญ่ หรือทำนายได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของเราได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าเจ้านายของเราเนี่ยได้เป็นใหญ่
นั่นคือคำพยากรณ์สำหรับดาวเสาร์ในราศีกุม สอง ปีเศษ นับจากที่ดาวเสาร์ยกก็พอสังเขปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นดาวเคราะห์แห่งโทษแห่งทุกข์ แต่ก็มีคุณประโยชน์กับเรา เพราะดาวเสาร์เข้ามาในภพใดจะสะท้อนให้เราเห็นความจริง เห็นสัจธรรมในเรื่องนั้น ช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในภาพมายาและสิ่งหลอกลวง ดาวเสาร์มีข้อดีในแง่ของความอดทนและรอบคอบ ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าดาวเสาร์ยกย้ายราศีในครั้งนี้ คงไม่ทำให้แฟนรายการต้องทนทุกข์กันมากจนเกินไป ถ้าเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และได้เรียนรู้และแข็งแกร่งมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ